ครับจากปัญหาความขัดแย้งของเรื่องเขื่อนแก่งเสือเต้นที่ยาวนานมากกว่า 30 ปีเนี่ยก็เลยทำให้เกิดแนวคิดของการแสวงหาทางออกร่วมกันนะครับซึ่งชุมชนของบ้านสะเอียบเองก็ได้คิดเรื่องของสะเอียบโมเดลขึ้นมา ในตอนแรกนั้นเขาก็มองเชิงพื้นที่ของเขานะครับแล้วก็มีข้อเสนอซึ่งเป็นสัตยาบันในส่วนของสะเอียบโมเดลพื้นฐานนะครับในช่วงแรกก็คือ 1. เขาอยากให้มีการเร่งฟื้นฟูป่าที่ยังเหลืออยู่โดยเฉพาะป่าต้นน้ำแล้วก็ทำการอนุรักษ์และป้องกันป่าให้ได้เกิดประโยชน์สูงสุด 2. ร่วมกันพัฒนาป่าชุมชนนะครับเพื่อให้ชุมชนได้เข้าไปใช้ประโยชน์และร่วมดูแลได้ในขณะนั้นเมื่อ 30 ปีที่แล้วนะครับแล้วก็อยากให้มีการปลูกป่าและสร้างป่าต้นไม้เพิ่มเติมแล้วก็มีระบบเหมืองฝายระบบป่าดักระบบดักตะกอนแล้วก็มีการชะลอน้ำและที่สำคัญที่สุดครับเขาอยากให้มีการกักเก็บน้ำนะครับตามลุ่มน้ำสาขาซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นผลจากการหารือกับทีมงานของมหาวิทยาลัยนเรศวรนะครับและที่สำคัญอยากให้มีการสร้างแหล่งเก็บกักน้ำและป้องกันน้ำหลากไว้ทุกทิศทางนะครับเพื่อใช้ประโยชน์ในชุมชนด้วยแล้วก็อยากให้มีการพัฒนาในหนึ่งชุมชนหรือหนึ่งตำบลนั้นมีแหล่งน้ำหนึ่งแห่งเพื่อใช้ในการอุปโภคบริโภคนะครับแล้วก็ส่งเสริมให้ระบบนิเวศนั้นยั่งยืนที่สำคัญที่สุดเองเขาอยากให้มีการจัดการน้ำระดับชุมชนและครัวเรือนโดยร่วมกับการใช้ภูมิปัญญาของชาวบ้านนะครับและอยากให้ประเทศชาติของเราเนี่ยมีการพัฒนาระบบภาษีเพื่อสิ่งแวดล้อมเพื่อจะสิ่งเหล่านี้จะได้ย้อนกลับมายังคนที่ดูแลป่าต้นน้ำนะครับและนิเวศที่เป็นเจ้าของน้ำนะครับที่สำคัญเขาอยากให้มีการกระจายอำนาจและงบประมาณลงไปสู่ท้องถิ่นในลักษณะที่เขาสามารถจะบริหารจัดการตนเองแล้วก็อยากให้มีการทบทวนส่งเสริมนโยบายเกี่ยวกับแนวคิดของด้านการปลูกพืชเศรษฐกิจร่วมกับการดูแลรักษาป่าโดยเฉพาะระบบของวนเกษตรนะครับแล้วก็อยากให้มีการใช้ที่ดินสอดคล้องต่อระบบภูมิสังคมของเขาแล้วก็ที่สำคัญนะครับไม่น่าเชื่อชุมชนได้หารือร่วมกับทางมหาวิทยาลัยนเรศวรได้มติอันหนึ่งออกมาก็คืออยากให้มีการบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มงวดในการอนุรักษ์รักษาดินน้ำป่าอากาศนะครับแร่ธาตุนะครับสำหรับผู้ละเมิดและที่สำคัญที่สุดก็อยากให้มีการส่งเสริมนะครับสิทธิมนุษยชนตามรัฐธรรมนูญและกฎหมายลูกซึ่งสะเอียบโมเดลตอนที่ชาวบ้านสะเอียบคิดกันครั้งแรกเนี่ยก็มีแนวคิด ตรงนั้นนะครับแต่เราเองก็ได้ดำเนินการปรับแต่งและเพิ่มแนวคิดของสะเอียบโมเดลก็คือว่า ถ้าเรามองแค่บ้านสะเอียบบ้านเดียวไม่ได้ครับเราต้องมองทั้งลุ่มน้ำยมที่ยาวหลายร้อยกิโลเมตรเราแบ่งเป็น3ส่วนด้วยกันส่วนที่1ก็คือลุ่มน้ำยมตอนบนตั้งแต่ตอนเหนือของประเทศไทยจนถึงบ้านสะเอียบครับและลุ่มน้ำยมตอนกลางตั้งแต่บ้านสะเอียบลงมาผ่านแพร่นะครับและแยกบางส่วนของงาวลงมาเนี่ยไปยังศรีสัชนาลัย เขาเรียกตอนกลางแล้วก็ส่วนของตอนล่างซึ่งเป็นพื้นราบก็ตั้งแต่สุโขทัยลงไป จนถึงพิจิตรนครสวรรค์พิษณุโลกนะครับสิ่งเหล่านี้เองก็คือการแบ่งเชิงพื้นที่ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยเขาก็อยากให้ด้านบนเนี่ยนะครับมีการอนุรักษ์ใช้ประโยชน์ตามข้อเสนอ14ข้อของเขา แล้วก็ส่งเสริมฟื้นฟูป่าต้นน้ำให้มีศักยภาพสูงนะครับและที่สำคัญครับเขาก็อยากให้ส่วนกลางเองมีพื้นที่กระจายน้ำและรับน้ำและชะลอน้ำเพื่อไม่ให้น้ำไปท่วมที่สุโขทัยนะครับและที่สำคัญในส่วนตอนกลางเองก็อยากให้ทุกคนที่อยู่ในตอนกลางและตอนล่างของลุ่มน้ำยมเนี่ยรู้จักการอนุรักษ์และการใช้น้ำอย่างมีประโยชน์และมีประสิทธิภาพนะครับให้มีระบบเหมืองฝายมีแก้มลิงมีเก็บกักและที่สำคัญถ้าน้ำนี้ถูกส่งไปพักไว้ที่บึงบรเพชรได้ก็จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งซึ่งในสะเอียบโมเดลหลังจากการมีการพัฒนากันเนี่ยนะครับพูดง่ายๆครับลำน้ำยมทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวาจะมีคลองสาขา มีลำน้ำสาขาซึ่งเป็นต้นน้ำก็ดีหรือกระจายน้ำก็ดีเนี่ยก็จะต้องมีพื้นที่เกษตรเกิดใหม่จากระบบการบริหารจัดการซึ่งตรงนี้เองทางกรมชลประทานซึ่งเป็นคู่เจรจาและคู่หารือร่วมเนี่ยก็ได้รับแล้วได้มีการร่วมกันศึกษานะครับเราพบว่ามีแหล่งน้ำที่ควรได้รับพัฒนาจำนวนมากมายนะครับหลายร้อยแห่งแหล่งน้ำเสื่อมโทรมและอุปกรณ์หรือโครงสร้างของระบบชลประทานที่เสื่อมโทรมที่จะต้องได้รับการซ่อมแซมโดยเฉพาะในส่วนของลุ่มน้ำยมตอนบนมีจำนวนมากเช่นเดียวกัน